สวัสดีค่ะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ โอ้โห วันนี้วิ่งกันแบบ สุดๆเลยนะคะ วันนี้ ก็ ตั้งใจนะคะ ตั้งใจยกคลิป ตั้งแต่บ่ายโมงนะคะ ถึงเกือบ6 โมงนะคะ โอ้ ยืนแบบ ถ้านับชั่วโมงแล้วบ่ายโมง บ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่บ่ายห้า 5 ชั่วโมงกว่าเกือบ6 ชั่วโมงนะก็ยืนไม่ได้กินข้าวกินปลานะ ก็ พอไลฟ์เสร็จนะ ตั้งใจว่าจะ นั่งพักผ่อนนิดนึงนะคะ ใส่เสื้อดำละ ใส่เสื้อดำละ ใส่เสื้อดำแล้วจะไปงานขาวดำนะ คุณพ่อก็ไม่ได้ออกมา ก็เลยเอากินข้าวรองท้องก่อนนะคะ น้องเผือกเจียวไข่นะเจียวไข่ หุงข้าวแล้วก็เจียวไข่นะ แล้วก็มีมะม่วงนะนี่มีแต่คนมะม่วงมาฝากนะ ก็กะว่า กินข้าวเสร็จนะ ก็จะไปงานขาวดำนะ กินข้าวยังไม่เสร็จเลยค่ะกำลังกินอยู่ น้องเผือกก็บอกแม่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  มีคนถือกล้องเข้าร้าน ตอนนั้นคุณแม่ยังไม่ได้แต่งหน้าเลยนะ คุณแม่ใส่เสื้อดำ เตรียมจะไปงานขาวดำนะ ใส่เสื้อดำนะ กินข้าวยังไม่เสร็จคุณพี่ออกมาดูนะ เห็นคนเข้าร้านมาก็ถือกล้องมาสองสามคนนะคะ ถือกล้องใหญ่นะ กล้องใหญ่ๆเลยนะคุณแม่ก็โอ้ นึกว่าท่านจะมาเยือนนะ เป็นหน้าตาเด็กๆนะ เป็นหน้าตาเด็กๆนะ แม่ว่าหน้าเด็กมากนะคะ เราก็เห็นท่านเข้ามาก็ จับนู่นจับนี่นะคะ เราก็ลอง present ของดีจังหวัดสกลนครนะคะ พอ present ไป present มานะคะ ก็สรุปว่า เราก็ชอบเรียกว่าลูกค้าท่านเนาะ แล้วคนที่มากับท่านเลยบอกเอ้าทำไมรู้จักว่าเป็นท่านนะ เราก็บอกว่าหน้าตาสดใส ปรากฏว่าเป็นท่านจริงๆนะท่านบอกว่าเป็นท่านสจนะ เป็นท่านสจมาจากสมุทรปราการนะ คุณแม่ก็งงๆนะคะสจทำไมหน้าเด็กจังเลย หน้าเหมือนคุณหมอเนี่ยหน้าเหมือนคุณหมอ แล้วมันท่านมาทำคลิปนะ คุณแม่ก็เป็นอันงง เหมือนท่านมาทำคลิปเหมือนแบบว่า อยากช่วยชาวบ้านอย่างเงี้ยอยากซื้ออุดหนุนชาวบ้านนะคะ ท่านจับสินค้ามาเยอะเลยแล้วก็ไม่ต่อเลยนะ แล้วแม่ก็ไม่ได้ขายแพงนะคุณแม่ก็ขายราคาชาวบ้านให้ คุณแม่ก็แบบ เป็นคนยังไงก็ไม่รู้นะไม่เคยที่จะ เห็นคนแปลกหน้ามาต้องชาร์จราคาไม่เคยนะคะ แล้วท่านก็มาซื้อเยอะมากเลย ซื้อเยอะมากเลยจิตใจดีมากนะซื้อเอาจับเอานะ จับเอาย่าม7 ใบ8 ใบ จับเอากระเป๋า4 ใบ5 ใบ จับเอาผ้าพันคอ ไม่ต่อเลยนะคะ ไม่ต่อเลยนะ ถ้าคุณแม่ชอบชาร์จคุณแม่ขายผ้าพันคอให้300ท่านก็ซื้อนะ แต่คุณแม่ไม่ได้ชาร์จท่านเลยนะ ไม่ได้ชาร์จเลยขายถูกให้นะคะ อย่างเสื้อครามเห็นไหมคะ ขาย FC ก็250ก็250นะคะ แล้ววันนี้ โอ้โหกำลังขายกันอยู่ดีฝนถล่มทลาย ถล่มนะแขกเต็มร้านนะฝนตกแบบหนักมากนะ น้ำจนท่วมถนนเลย วิ่งไม่ทันเลยนะ แล้วก็ลมมาทางผ่านหน้าบ้านเข้ามานะ ฝนนี่สาดมาทางหน้าบ้านเปียกหมดเลยเปียกหมดเลยนะ ท่านสจท่านก็วิ่งเก็บของนะ วิ่งเก็บของช่วยจ้าละหวั่นกันเลยนะคะ วุ่นวายวุ่นวายตอนแรกไม่ได้ว่าตกค่อยๆโอ้โหแรงมาก แรงมากนะท่านก็วิ่งเก็บของช่วยนะคะ ถามไปถามมาว่าท่านชื่อสจอะไรก็ไม่รู้ ท่านก็บอกว่าชื่อธงนะแม่นึกว่าชื่อธงนะ ชื่อธงนะชื่อธงนะ นิสัยดีมากแล้วก็ใจดีมากนะ แล้วคุณแม่ก็ อยากให้ท่านนะคะก็เลยเสื้อยืดให้ท่านหนึ่งตัว เสื้อยืดนะคะท่านก็ ทำหน้างงๆไม่อยากเอาแต่บอกให้ท่านค่ะให้ท่านเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะคะแต่ปรากฏว่าพอท่านขึ้นรถไปเงินก็โอนปิ้งมา180 บาท แล้วก็คุณดาวนะคะที่เป็นคนดูแล มากับท่านบอกว่าเป็นค่าเสื้อของท่านสจ ท่านก็ไม่เอาเสื้อเรานะขนาดให้ท่านท่านก็ไม่เอานะคะก็ต้องโอนเงินตามมาทีหลัง180 บาทนะวันนี้ต้องกราบขอบคุณท่านด้วยนะคะว่าที่ท่านมาเอื้อเฟื้อเราชาวผ้าคามนะคะ ดูตอนนี้ก็ ไม่ได้ไปงานขาวดำเลยคุณพ่อไปคนเดียวนะ คุณแม่ก็นั่งอยู่นี่เลยนั่งแบบ โอ้โหข้าว ร้านนะคะฝนก็ตกหนักเลยกลับบ้านครูดอยก็กลับบ้านยังไม่ได้ แต่เพื่อนมันตากฝนกลับบ้านเปียกมันยอดเป็นแย่นะวันนี้ต้องกราบขอบคุณนะคะท่านสจนะท่านสจธงนะรู้แต่ชื่อว่าธงไม่รู้ว่า ยังไปยังไงมายังไงรู้แต่ว่า ท่านมาซื้อสินค้าให้กับเราชาวผ้าคามสกลนคร ต้องกราบขอบคุณท่านมากๆเลยให้เสื้อท่านหนึ่งตัวท่านก็ไม่รับนะคะท่านก็เอาคืนมานะคะท่านก็โอนเงินมาให้นะคะ ท่านก็โอนเงินมาให้นะคะ กราบขอบคุณท่านด้วยนะคะกราบขอบคุณ FC สายบุญนะคะวันนี้ก็ F สินค้าเยอะเลยคุณแม่จะนั่งคิดเงินให้ท่านก่อนกลับบ้าน ถ้าคุณแม่คิดให้ใครแล้วก็โอนนะคะพรุ่งนี้จะได้ส่งให้เลย กราบขอบคุณ FC สายบุญนะคะสวัสดีนะคะฝนตกหนักเลยสกลนครค่ะสวัสดีค่ะ